สนับหนุนโดย Get Steam Wallet อีกแล้ว เห็นสอบถามกันเข้ามามากมายเหลือเกินนะครับ พี่หยาดครับ ซื้อ Steam Wallet ผ่าน True Money ยังไงสอนหน่อยครับ แล้ว True Wallet ล่ะเฮีย ซื้อแบบโอนผ่านแบงค์ไหนได้บ้างครับ แล้วผ่านเซเว่นโลตัสบิ๊กซีแฟมิลี่มาร์ทแล้วเมื่อไหร่จะซื้อผ่านรถกับข้าวได้ครับ นี่เลยครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปรูดปรื๊ดลงมาจะมี How to ละเอียดยิบบอกไว้ทุกวิธีเลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่นึกถึงเรา Get Steam Wallet ทุกครั้งที่ซื้อเกม Steam นะครับ สวัสดีครับ ผมหยาดนาย TearDrop GameTeller ครับ ก็เป็น channel ที่พยายามจะทำตัวให้ดูมีสาระด้วยการเจาะลึกเนื้อเรื่องเกมนะ ตัดต่อเอาแต่เนื้อเนื้อพร้อมซับไตเติลคุณภาพนะครับ พร้อมข้อมูลเสริมที่ไม่มีในเกมทั้งหลายแหล่รวมถึงการเอาเรื่องราวของภาคก่อนๆเนี่ยมาฝากกันเป็นระยะด้วย และเช่นเคยครับ มาว่ากันที่ความหมายของชื่อเกมกันก่อนเลยครับ มันอ่านว่า Deus Ex นะครับ Deus เนี่ยเป็นละติน แปลว่าเทพเจ้าครับ Ex ตัวนี้นี่หมายความว่าออกมาจาก อย่าง my ex girlfriend แฟนเก่า ex con อดีตนักโทษ โดยรวมเนี่ย Deus Ex จึงมีความหมายว่าจากสวงสวรรค์ เทพเจ้าจำแลงกายลงมาจุติอะไรประมาณนั้น เหมือน trailer รูปปีกเทวดานีออนที่เราเคยเห็นกันนะ ส่วนชื่อภาคนะ Mankind Divided มนุษยชาติแตกออกเป็นสอง ซึ่งก็หมายถึงกลุ่มคนที่ผ่านการ augment กับคนปกติธรรมดาครับ ว่าแต่เกม Deus Ex เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรวะ คือแก่นเนื้อเรื่องของ Deus Ex เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความโกลาหลอลหม่านของมนุษยชาติ เมื่อเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ได้ถือกำเนิดขึ้นมา มันคือเทคโนโลยี augmentation หรือการเสริมร่างกายด้วยจักรกลนะครับ มันก่อให้เกิดการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองนะครับ อำนาจเศรษฐกิจ ความแตกต่างระหว่างคน augment กับคนไม่ augment เนี่ยทำให้เกิดปัญหาสังคมมากมาย ส่วนเรื่องไทม์ไลน์ระหว่างภาค ภาคไหนก่อนภาคไหนหลังครับพี่ คือมันมีอยู่ 4-5 ภาคนี่แหละสำหรับมือใหม่เนี่ย ผมแนะนำให้คุณสนใจแค่ภาค The Fall กับ Human Revolution พอก่อนนะสองภาค เพราะไอ้สองภาคนี้มันเกิดขึ้นในปี 2027 ทั้งคู่ ส่วนภาคใหม่ Mankind Divided เนี่ยมันเกิดขึ้นอีก 2 ปีให้หลังก็คือปี 2029 นะ ภาคอื่นปล่อยไปก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่งไปรู้ให้มันรกสมอง เพราะว่ากว่ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็อีกหลายสิบปีข้างหน้าครับ เป็นเรื่องของอนาคต เกมเนี่ยจะเปิดตัวด้วย movie สรุปเนื้อเรื่องภาค Human Revolution ให้คุณฟังนะครับ แต่สรุปของแม่งนี่ก็คือ 12 นาทียาวเหยียดและบอกเลยว่า คนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยดูไปก็ยิ่งงงกว่าเดิมครับเชื่อเหอะ เอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะครับ ตอนนี้ที่คุณต้องรู้ไว้เนี่ยมีแค่ว่าเมื่อ 2 ปีก่อน ได้เกิดเหตุร้ายที่ชื่อว่า Aug Incident วิกฤตเสริมสมรรถนะนะครับ อยู่ๆบิดาแห่งวงการ Augment นะครับ Hugh Darrow ก็ออกมาประกาศว่าเทคโนโลยี Augment ที่ตัวเองเป็นคนบุกเบิกเนี่ย เป็นเรื่องอันตราย เพื่อให้โลกฟังเขา เขาก็เลยปล่อยสัญญาณบางอย่างที่ทำให้ใครก็ตามที่ผ่านการเสริมสมรรถนะด้วยจักรกลเนี่ยพวกแขนเหล็กตาเหล็กหัวนมเหล็กทั้งหลายแหล่เนี่ยเกิดเสียสติไล่ฆ่าคนไปทั่วโลกครับ อารมณ์ประมาณจู่ๆสตีฟ จ็อบส์ลุกขึ้นมาบอกว่า iDevice ทั้งหลายของเขาเนี่ยเป็นอันตราย ว่าแล้วแกก็กดปุ่มระเบิด iPad iPhone ทั่วโลกจนสาวกนี่หน้าตายแหกไปตามๆกันนะอะไรประมาณนั้น เหตุการณ์ Aug Incident นั่นน่ะทำให้ความชิงชังระหว่างคนที่ผ่านการ Aug กับคนธรรมดาเนี่ยเชี่ยหนักขึ้นไปอีก รู้ไว้เท่านี้พอนะ
I once thought I could save the world. Now look at it.
In yet another augmented terror attack, 251 passengers aboard Sista Airlines Flight 451 were killed when an augmented passenger broke into the plane's cockpit and ruthlessly butchered its flight crew. Details recovered from the black box recorder suggest that the man may have been suffering flashbacks to the AUG incident, that horrible day 2 years ago when augmented people all over the world flew into a psychotic killing spree, causing the greatest loss of life in recent history.
Sometimes you just have to let go and embrace what you've become.
Not gonna go all wonky on us now, Hansa, are you?
Well, if I do, MacCready, I guarantee you'll never see it coming.
Agent Jensen, am I gonna have a problem with you?
No, sir. No reason to assume you would.
Good, because you are the only augmented operative on this team, and I intend to make good use of you. Listen up, all of you. We got a sandstorm barreling down our ass and we can't afford to make mistakes. We're going after this man, an arms dealer named Shepherd. He's ex-Bell Tower, one of the Special Forces commanders who disappeared during the incident.
And he's come out of hiding. That cannot be good.
It's not. He's selling weapons and military-grade augments to terrorists.
This is Aran Singh, the undercover agent who lured Shepherd out of his hole. Best UC Interpol's got. For 3 years he's worked hard to get in tight with the Jinn, an Iraqi smuggling cartel that's infected the Eastern Hemisphere like a plague. Last week, our arms dealer sent a message to the Jinn, offering to sell them a shitload of black market merchandise dirt cheap. They told Singh to handle the buy.
They're not gonna like it when Interpol disrupts their party. Singh's cover really that good?
It is right now. We need to keep it that way. This is where the deal's going down. A half-finished high-rise hotel that's been abandoned ever since the incident. It's not a pretty picture inside.
Let me guess. Most of the laborers were augmented with heavy-duty industrial rigs. So when the incident hit and they all went schizo, things got gruesome real fast.
And no one, except for some homeless junkies, have been inside the place ever since.
So what's the plan, Director?
Singh's meeting Shepherd on the ground floor, inside the hotel's main atrium. He sent the bulk of his Jinn crew to the penthouse levels to secure a vantage point. I want MacCready's team to take up positions overlooking the atrium and make the arrest. Jensen, you're going in solo from the roof.
My objectives?
Keep the Jinn from joining the party. As far as we can tell, only one route connects the atrium to the penthouse level, a halfway decent elevator shaft. Here. I want you to block access to it.
Fine. Just cut me loose.
Task Force Actual. This is Knife Leader. Engage Hush drives and descend to Angels 1-5.
นี่กูลืมมาปืนมาใช่ไหมเนี่ย โอ้เอามานี่หว่า สรุปคือเฮียแหบอดัมเจนเซนของเราเนี่ย ตอนนี้อยู่หน่วย Task Force 29 นะครับ หน่วยเฉพาะกิจ 29 ซึ่งเป็นหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายของสหประชาชาติหรือ UN นะ ก็คือหน่วยสวาทสากลนะพูดง่ายๆ ภารกิจในวันนี้เนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนที่ตำรวจล่อซื้อยาบ้านั่นแหละนะฮะ โดยนายซิงอะไรเนี่ยเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวเข้าไปในกลุ่มค้าของเถื่อนชาวอิรักที่ชื่อจินนะ ทีนี้นายเชฟเพิร์ดพ่อค้าสงครามเนี่ยเกิดมาติดต่อซื้อขายอาวุธสงครามกับกลุ่มจินเข้า ในซิงสายลับคนนี้ก็เลยแจ้งให้ชก29อย่างเราเนี่ยมาซุ่มจับกลุ่ม จบ เมื่อ2ปีก่อนที่นี่เนี่ยกำลังก่อสร้างโรงแรม6ดาวกลางน้ำครับ ก็เลยมีแต่คนงานเป็นพันนะ คนงานพวกนี้แทบทั้งหมดเนี่ย augment มาแล้วทั้งนั้น ติดแขนเลื่อยอะไรพวกนี้ ทีนี้พอเกิด Aug Incident เมื่อ2ปีก่อน <laughs> ทีนี้ก็เลยกลายเป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพไป แล้วมันก็ถูกทิ้งร้างแต่ตอนนั้นนะฮะ พวกนี้ก็เลยใช้เป็นจุดนัดพบ ค้าอาวุธสงครามกัน ส่วนไอ้คนเป็นๆหรือศพเพิ่งตาย พวกนี้เป็นคนจรจัดนะครับ
سمعت حاجة؟ ليه ما خدناش الإشارة لحد دلوقتي؟
This is Jensen. Penthouse access route secure. Jin shouldn't be a problem. Over.
Copy that. About fucking time. Enemy helo sighted. All right, strike force, position and hold.
Strike one, in position.
Strike two, all set. Strike three, yeah.
Strike 4 in position and holding, boss. Eyes up, safety's off, guys.
Yeah, no shit, Brown nose.
Watch your fucking mouth, Halliday.
Both of you shut up. 5 in position.
Everybody stay sharp. Singh's got eyes on Shepherd. Patching you in now.
Target's in the AO. Remember, Singh's down there, so watch your fire.
You got balls, Singh? Executing a buy with a sandstorm on her ass.
I cannot take credit for Mother Nature, mister.
You can call me Shepherd.
How biblical. Are these the weapons?
The Augs. They're getting harder to come by. Guns are still on the chopper. Show me the cash quick and we'll...
Oh, what the? The pod has been crashed. Shepherd is dead.
What? By who? What's going on down there?
Miller, this isn't the Jinn. Repeat, it's not the Jinn.
They're after the weapons. Open fire! Open fire!
Weapons free! Open up on them!
MacCready, I'm making a grab for the chopper. You got a shot?
Negative! Negative! We're under heavy fire down here. We can't let that chopper take off, Jensen.
I got it.
โอเค จากเดิมที่แม่งเป็นศึกสามเศร้านะ มีชก29นะพวกเรานะ จินผู้ซื้อแล้วก็เชฟเพิร์ดผู้
Jensen, this sandstorm might have just bought us some time, but you need to disable that chopper.
ขาย ตอนนี้แม่งมีกลุ่มที่ 4 หน่วย Augment หน้ากากทองลึกลับโผล่มาจากไหนไม่รู้มาแย่งอาวุธไป
Copy that.
มันเป็นกลุ่มใหม่นะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นใคร แต่เอาเป็นว่าตอนหน้าเนี่ยผมจะพาคุณไปแนะนำให้รู้จักกับตัวตนของอิลูมินาติ กลุ่มสมาคมลับตัวร้ายที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์กับข้อมูลเสริมพิเศษครับ รอชมกันได้ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับแบบสอบถามความคิดเห็นในคลิปฉากจบ Uncharted นะครับว่าทำไมพวกคุณถึงดูคลิปผม นะ แล้วขออภัยด้วยที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะ
Jensen,
ครับเพราะมันเยอะเหลือ
we're out of time here.
เกิน
It's now or never.
ผลสรุปออกมาผิดคาดผมมากครับ คือ
That truck.
2 3 1 ครับ เรียงตามลำดับก็คือข้อมูลเสริมพิเศษ รองลงมาก็คือ
Miller,
พูดสรุปเนื้อเรื่องแล้วก็ซับ
chopper's been grounded. Repeat.
Jensen!
ไตเติลเป็นอันดับสุดท้ายนะ ก็ดีครับ ผมจะได้ไม่ต้อง ใส่ซับมาก
You're welcome.
เพราะว่าที่แขนเจ็บนี่ก็เพราะไอ้ใส่ซับนี่แหละนะ จะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแทน
Shit.
โอเค ไว้พบกันตอนหน้า อย่าลืมถ้าชอบก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เจอกัน
Artificial eyes to prosthetic limbs.
From molecular-sized computers.
Human-controlled evolution available to all.
We will merge with machines, with computers.
When this is done, the Illuminati won't be able to control men and women like you.
No, stop!
Had planned.
Scenes of horror on the streets of Detroit.
What kind of madness has gripped mechanically augmented people?
Shanghai, Los Angeles, Ankara, Dubai.
People are dying out there. Millions of people.
The search for survivors in Pangaea has been downgraded to a recovery mission.
The Czech Republic leads a growing list of countries calling for the relocation of its augmented citizens.
It's a new world, Adam. It's afraid of people like us.
Bust into safe and secure segregation.
Sarif Industries closed its doors today.
You didn't think it would end with the AUG incident, did you?
We were victims. This is retribution for a tragedy we could not control.
They control the news. They buried the truth with disinformation.
Multiple detonations. Looks like car bombs.
Another terrorist attack, this time in a police station.
The United Nations Security Council has tasked
The new anti-terrorist intelligence and response team will have global jurisdiction.
Task Force 29. Agent Jensen.
I won't let it happen again.
ครั้งหนึ่ง องค์เทวทูตได้จำแลงกายลงมาขับขานสารศักดิ์สิทธิ์แก่สตรีนางหนึ่ง แม้จะรู้ดีว่าจะต้องแลกด้วยดวงตา และมิอาจเอื้อนเอ่ยวาจาใดได้อีกตลอดชีวิต นางก็ยังประสงค์จะถ่ายทอดสารจากทูตสวรรค์นี้สู่ปวงชน แต่แล้วเจตนาอันบริสุทธิ์ก็แปดเปื้อนไปด้วยริษยามนุษย์ แปรเปลี่ยนเป็นเหตุนองเลือด ย้อมนครลอทริกทั้งเมืองให้แดงฉานดังโล Great Divine Pillars of Light เสาศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงได้บอกกับเราว่า มนต์สายอภินิหารของเกิร์ทรูดธิดาสวรรค์ ใช้ขานเรียกเสาแห่งลำแสงสาดซัดลงในรัศมี เกิร์ทรูดสตรีศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์ราชินี ผู้ที่เทวทูตจำแลงลงมาผ่านพบและขับขานเรื่องราวนี้แด่เธอ แม้จะสูญเสียทั้งการมองเห็นและซุ้มเสียง แต่นางยังคงมุ่งมั่นที่จะบันทึกเรื่องราวนี้ไว้แด่ชนรุ่นหลัง โดยว่าคนปกติธรรมดานั้นมิอาจเข้าใจลายมือเว้าแหว่งของนางได้เลย จึงเป็นที่กังขาว่าเหตุใดมันจึงกลายเป็นรากฐานของนิกาย Angelic Faith ศรัทธาทูตสวรรค์เสียได้ เรื่องเกิร์ทรูดเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้วะผมนึกถึงโจนออฟอาร์ค ใครไม่รู้จักโจนออฟอาร์คเอาย่อๆแล้วกันนะครับ ช่วงคริสต์ศักราชที่1,400ตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสถูกลุกรานโดยอังกฤษ มีหญิงสาวชาวไร่ฝรั่งเศสคนหนึ่งที่อยู่ๆก็พุ่งเข้าไปในราชวังแล้วบอกว่าข้าเห็นนิมิตจากพระเจ้า สารจากพระองค์บอกให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้บุกอย่างนี้อย่างนั้น ทางฝรั่ง